อย่าลืมกด subscribe ติดตามข่าวสารและความบันเทิงที่ช่อง YouTube Dailynews Live ขีด ที เอช ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะครับผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะฮะพร้อมด้วยตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้แถลงการจับกลุ่มนายทรงทรัพย์การะภักดีนะครับและนายฉัตรชา ฉัตรคชายันโอ้โหชื่ออ่านยากมากนะเนี่ยฉัตรคชายันวงธนพัชระนะครับเป็นเจ้าของเครือข่ายบริษัทกาแฟแคชแบ็กจำกัดนะฮะในข้อหาสี่ข้อหาด้วยกันนะฮะนี่มีคุณอัจฉริยะไปร่วมแถลงข่าวด้วยนะเนี่ย สี่ข้อหาประกอบด้วยร่วมกันฉ้อโกงร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนสี่ข้อหาด้วยกัน บิ๊กโจ๊กนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าบริษัทนี้ครับนะฮะไอ้กาแฟแคชแบ็กเนี่ย ก็เป็นลักษณะของเครือข่ายลูกโซ่เครือข่ายลูกโซ่โดยการแอบอ้าง เอาชื่อหน่วยงานราชการสำคัญมาประกอบธุรกิจหมายความว่า แคชแบ็กเนี่ยทำธุรกิจกับหน่วยงานสำคัญหลายที่ไม่ว่าจะเป็นกรมสอบสวนคดีพิเศษกระทรวงพาณิชย์กรมสรรพากรรวมถึงปปงด้วย
อืม อ่าครับ
แล้วก็ยังแอบอ้างรู้จักนายตำรวจใหญ่ๆหลายคนนะฮะเพื่อให้คนหลงเชื่อไงแล้วก็มันก็ทำสำเร็จมีคนหลงเชื่อเป็นพันคนนะฮะ
ครับ อืม ครับ
โอ้โห
มูลค่าความเสียหายมากกว่า สามพัน ล้านบาทอ่ะ
โอ้โห
อืม
ก็คือสมมุติว่าพันพันคนคนหนึ่งสามพันไม่เท่าไหร่ไงแต่มันรวมแล้วต้อง
อ่า พัน อ่า
สามพัน ล้านอ่ะ ศูนย์เยอะขนาดนี้ฮะความเสียหายเนี่ยนะก็ปรากฏว่ากลุ่ม มิจฉาชีพรายนี้มีสี่คนด้วยกันนะครับจับกลุ่มแล้วสองคนอย่างที่รายงานไปนะคุณทรงศักดิ์นายทรงศักดิ์กับนายฉัตรคชายัน ส่วนอีกสองคนนะครับยังหลบหนีอยู่นะคือนางปทุมทิพย์ประเสริฐและนางสาวทิพพาพรพรหมประกอบ เปิดตัวครับบริษัทนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะ สองสาม เดือนนี่เองนะครับไม่ได้นานนะแล้วก็มีนักข่าวไปร่วมแถลงข่าวมากมายบอกว่าเป็นการระดมทุนเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนชาวรากหญ้าชักชักชวนสมาชิกมาสมัครกันนะฮะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คอฟแคชแบ็ค ดอท คอม ลงทุน หนึ่งพัน บาทนะฮะได้ กาแฟสามกล่องกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทแล้วก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นเงิน สองพันห้าสิบ บาทต่อ สามสิบ วันแบ่งจ่ายหกงวดงวดละห้าวันก็หลงเชื่อครับมีคนสมัครหลายหมื่นคนนะบอกว่าเป็นสมาชิกมากกว่า
อืม
แปดหมื่นหกพัน รหัสปรากฏว่า ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาฮะเดือนที่แล้วนะครับประกาศในเว็บไซต์ครับไอ้บริษัทนี้บอกว่าบริษัทมีปัญหาจ่ายเงินคืนสมาชิกไม่ได้ขอคืนเงินทุนให้แล้วก็จะเพิ่มให้อีก
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งจ่ายเป็นสี่รอบอะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายแล้วไม่มีสมาชิกคนไหนได้เงินครับ
ครับ
ปิดตัวลงปิดเว็บไซต์หายจ้อยเลยนี่ฮะอย่างที่บอกนี่ไงจริงๆเรื่องนี้เนี่ย
อืม
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะมีคนหลงเชื่ออยู่นะ
ครับ
เออหลงเชื่อว่าลงทุนพันหนึ่งแล้วจะได้เงินคืนสองพันตัวทยอยจ่ายแล้วพวกเนี้ย
โอ้
อืม
คุณจริงๆเวลาเราคุยกับมิจฉาชีพพวกนี้นะแบบเขามีจิตวิทยาในการกล่อมดีมาก
เออนะอย่างที่บอกไงไปหว่านล้อมเอาหน่วยงานราชการมาให้ดูน่าเชื่อถือ
เออ ครับ นั่นน่ะสิ
เออดูดินะฮะ
ก็ยังมีเรื่อยๆนะ
เออเนี่ยแล้วอะไรรู้ไหมครับกรณีการหลอกลวงเนี่ยมีเหยื่อที่ตก สมาชิกตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะถึงขั้นฆ่าตัวตายแล้วสองรายนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้เป็นข้อมูลจากคุณอัจฉริยะนะฮะอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยส่งมาให้ผมเลยบอกว่าเนี่ยฮะเป็นการคุยไลน์กันเนี่ยนะระหว่างญาติกับเครือข่ายอะไรเนี่ยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยผูกคอตายไปคนหนึ่งนะฮะอันนี้ศูนย์ไปสองแสนบาทนี่คือรายที่สองนะฮะแล้วก็นี่ฮะเข้ามาอีกเนี่ยอันนี้รายที่สองฮะ
อืม
ขอให้เพื่อนไว้อะไรเธอด้วยนี่ฮะแล้วก็มีโลโก้ข้างหลังเนี่ยแคทแบ็กดูดิครับ
อืม
ดูมันทำ
คือเห็นว่าลงทุนในระยะแรกเนี่ยได้เงินตอบแทนไง
เออ
ก็เลยลงเรื่อยลงเพิ่มลงเพิ่มจน
ชวนคนมาอีก
นั่นน่ะสิครับ
ไอ้พันหนึ่งที่จ่ายไปก็เหมือนไม่เสียเลยเพราะได้กาแฟกล่องสามร้อยมาตั้งสามกล่องเอ้ยแล้วยังได้เงินคืน
ครับ อ่า
เฮ้ยมันน่าจะลงเรื่อยๆนี่คือหลักการของแชร์ลูกโซ่เลยครับ
ครับ
ไปเจออย่างเงี้ยคิดไว้ก่อนเลยโดนหลอกแน่นอนมันไม่มีธุรกิจไหนแล้วครับที่
เออ
อืม
มีกำไรเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากเล่นการพนัน
ครับ อืมเหรอ
เพราะฉะนั้นไอ้พวกเนี้ยโกงแน่นอนนะฮะเราอย่าไปหลงเชื่อนะหลงเชื่อแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
ใช่คือเราเราจะเห็นข่าวอย่างเงี้ยบ่อยมากนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมีอีกเรื่อย
เดี๋ยวจะมาอีก เดี๋ยวจะมีอีกเรานึกว่าจบไปแล้วโอ้พอเกิดข่าวทีก็ เอ้ยอย่างนี้เราต้องรู้ทันเท่าทันมันหลอกเราไม่ได้หายไปเงียบสักพักมาแก
ๆครับ ครับ แต่ว่าเขาเขาก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ
มาในรูปแบบของ เออทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นธุรกิจแต่จริงมันไม่ใช่ครับมันคือการหลอกลวงมันคือมิจฉาชีพ
อืม ครับ อืม